ช็อกเลยครับทุกคนสำหรับสาวก EV อย่างผม ได้มีเพื่อนๆใช้ Ora Good Cat เกิดอุบัติเหตุขับรถขึ้นคร่อมท่อนไม้ตามรูปนี้เลยทุกคน จะเห็นว่าตัวรถไม่ได้โดนชนแต่อย่างใดเลยครับ ไม่มีส่วนไหนเสียหายเลย และดูจากท่อนไม้เอาจริงๆนะท่อนไม้มีขนาดใหญ่มากๆครับ และดูรูปนี้เราจะเห็นว่ายางหน้าก็แบนเช่นเดียวกัน คนขับขับมาด้วยความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็น่าจะไปเหยียบท่อนไม้เข้ายางก็เลยแตก รวมถึงท่อนไม้ก็เข้าไปยัดติดอยู่ด้านล่างของตัวรถ ความแรงระดับนี้บวกกับท่อนไม้ที่มีขนาดใหญ่มากๆทำให้มันไปโดนแบตเตอรี่ด้วยครับ และเคสนี้นะครับเป็นเคสที่อึ้งเหมือนกันทาง Great Wall Motor ได้ออกมาประกาศนะครับ ตอนนี้ เขาบอกว่าเคสนี้ทำให้แบตเตอรี่บางส่วนเกิดความเสียหายทาง Great Wall Motor แล้วก็ช่างเทคนิคต่างๆของเขานะครับ ก็วิเคราะห์แล้วว่าแทนที่จะซ่อมบางส่วน เลยคิดว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งก้อนดีกว่าการซ่อมบางส่วน เพราะว่าการซ่อมบางส่วนก็อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นได้ครับ ผมว่าจุดนี้ดีสำหรับคนใช้อย่างเรามากเลย เราจะรู้สึกปลอดภัยมาก แต่ที่ช็อกก็คือราคาแบตเตอรี่ก็แพงเอาเรื่องครับ เพราะว่าราคาจะตกอยู่ประมาณ 540,000 บาทตามข่าวจริงๆด้วยนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจหรอกครับ ทาง Great Wall Motor เขาก็ได้ประสานงานกับประกันเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเจ้าของอย่างเราๆสบายใจได้เลย ไม่ต้องออกเงินแม้แต่บาทเดียว ตั้งแต่ปีที่ 2 ประกันจะหักราคาค่าเสื่อมของแบตเตอรี่ในแต่ละปีด้วย อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าปีที่ 2 หลังจากการเคลมเปลี่ยนแบตขนาดนี้ ประกันจะเพิ่มขึ้นมากหรือเปล่าครับ คลิปนี้ก็จะสรุปได้ว่าถ้าเกิดแบตเสื่อมโดยการใช้งานจริงก็น่าจะสามารถเปลี่ยนโมดูลเป็นโมดูลได้ อันนี้ก็ไม่น่าจะแพงครับ แต่ถ้าเกิดจากการชนหรือว่าการกระแทกแรงๆด้านล่างของตัวรถทำให้มันไปกระทบส่วนของแบตเตอรี่มากๆนะ ก็มีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ตามเคสนี้สูงมากเหมือนกันครับ แต่เคสนี้ก็ดีนะครับ ไม่มีไฟไหม้หรือว่าไม่มีระบบไฟลัดวงจรแต่อย่างใด ถือว่าผู้ขับขี่ปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใดครับเลขข้อระวังก็คือประกันภัย ผมว่าเราควรมีประกันภัยชั้นหนึ่งตลอดนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า 100% แบบนี้ เพราะว่าแบตเขาแพงมากจริงๆ จ่ายเองไม่ไหวแน่ๆครับ หลังจากวันนี้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้บริษัทประกันเห็นราคาที่ต้องจ่ายแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอนาคตราคาประกันของรถยนต์ไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่บางทีเขาอาจจะคิดมาแล้วก็ได้ครับ อาจจะไม่เพิ่มก็ได้นะ ในจุดนี้เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ แต่ผมเองรถคันต่อไปยังไงก็ต้องเป็นรถไฟฟ้าแน่นอน แต่ประกันภัยชั้นหนึ่งต้องห้ามขาดครับ เคสนี้ผมก็ขอชื่นชมทาง Great Wall Motor เหมือนกันนะ เพราะว่ามีการดูแลอย่างดีเลยครับ มีการคุยกับประกันให้ด้วย แล้วก็ทั้งหมดก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า ถือว่าทำได้ดีมากครับสำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารอัปเดตเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ